สวัสดีค่ะ อยู่กับหมอมินที่ Million Clinic เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นเคสแก้นะคะ หลังทำทันทีเลยนะคะ ใส่เยื่อเทียมด้วย เย็บอินเตอร์โดมด้วยนะคะ หลังทำทันทีสวยมากเลยนะคะ หมอปรับปลายนะคะ แล้วก็แต่งเนื้อให้ปลายดูเรียวเล็กขึ้นนะคะ แล้วก็ slope พุ่งคนไข้เอาแบบกลางๆนะคะ นี่เลย หลังทำทันที สวยมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวพอรัดแกนก็จะสวยกว่านี้อีกนะคะ ให้ดูทุกมุมเลย สวยมากค่ะ เดี๋ยวพอเข้าที่นะคะ สักประมาณเดือนถึง3เดือนก็จะรัดแกนชัดเจนนะคะ แกนจะดูเรียวเล็กเข้ากับใบหน้านะคะ ปลายจะดูเล็กลง